สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีพาเพื่อนๆมาทำแกงส้มอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นแกงส้มที่ทำจากผักกาดเขียวค่ะ เมนูอร่อยประจำบ้าน อันดับแรกเราก็นำผักกาดเขียวมาตัดส่วนโคนออก เพื่อให้แยกใบแบบนี้นะคะ ล้างน้ำให้ดีค่ะ เพราะว่ามันจะมีพวกเศษดิน พวกดินที่เขา ทั้งดินทั้งปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยคอกที่ เขาใส่ไปให้ผักมันงามนี่จะ ไปอยู่ตามซอกกาบใบ เราต้องล้างออกให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็ค่อยนำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ผักกาดเขียวที่ได้มาเป็นจากสวนเกษตรอินทรีย์ค่ะ ไม่ค่อยงาม มี ใบจะมีแมลงกินปรุหมด แต่ว่าเอาที่ความปลอดภัยนะคะ แม่บ้านอยู่ที่จะมีร้านที่ ถ้าไม่มีที่บ้านก็คือไปซื้อก็จะต้องเป็นของสวนเกษตรอินทรีย์ค่ะ นิยมเอาผักที่เป็นผักบ้านๆค่ะ มาทำกับข้าวปลอดภัยดี พอเราหั่นเป็นชิ้นพอคำเสร็จแล้วก็นำมาเปิดน้ำใส่ล้างฟอกอีกรอบนะคะ เพื่อที่จะให้สะอาดที่สุด จะได้ไม่มีดินเวลาเราเอาไปทำกับข้าว อันนี้เป็นวัตถุดิบที่ใช้ทั้งหมดนะคะ เป็นปลาย่างซื้อมาจากตลาดสองขีด เขาขายขีดละยี่สิบห้าบาท ก็ ปลาก็อยู่ประมาณห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ก็วัตถุดิบทั้งหมดเดี๋ยวแม่บ้านยุกิทีเขียนให้อีกที แล้วก็มันมาแยกสับแยกเอาส่วนเนื้อปลา เอาไว้สำหรับไปใส่แกง แล้วก็นำส่วนหัวส่วนก้างนี่ไม่ทิ้งนะคะ ใช้ประโยชน์ได้หมด เอามาโขลกให้ละเอียดเพื่อที่จะเอาส่วนนี้ไป ละลายให้เป็นน้ำแกงที่เข้มข้นค่ะ ตรงส่วนนี้แหละอร่อย มันจะมีความมันของปลา ปลาแห้งที่ได้มาน่าจะเป็น ปลาทะเลที่เป็นปลาดุกทะเลย่างค่ะ เนื้อปลาเยอะดี แล้วก็เขาทำมาใหม่ๆหอมดีด้วยค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการแกงแล้วค่ะ ตั้งกระทะ เปิดไฟความร้อนปานกลางใส่น้ำลงไปค่ะ เติมพริกแกง พริกแกงส้มวันนี้แม่บ้านยุทีไม่ได้โขลกเองนะคะ มีเจ้าที่เขาทำ เขาทำไม่ใส่สารกันบูด ทำแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ เวลาเลือกซื้อของพวกนี้ก็ต้องเลือกที่ไม่มีสารกันบูดด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ทำเอง เสร็จแล้วเราก็พอน้ำเดือด นำ ส่วนของหัวปลาที่โขลกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาละลายเอาความนัวลงไปในน้ำแกงค่ะ ละลายเอาให้ ออกดีที่สุดค่ะ ให้ได้ส่วนที่เป็นความอร่อยความมันจากหัวปลาจากก้างปลาที่เราโขลกเอาไว้ ส่วนนี้ทำให้อร่อยมาก จำได้ว่าแม่ทำให้ทานตั้งแต่เป็นเด็กนะคะ ตั้งแต่เรายังทำกับข้าวไม่เก่ง แล้วก็สังเกตที่จะทำแบบนี้ แล้วก็คอยตักเอาส่วนที่เป็นฟองออกนะคะ ปรุงรส อันดับแรกก็ปรุงรสไปก่อนรอบแรกนะคะ ใส่กระชายขาวเพิ่มความหอม หอมแดงบุบลงไปอีกค่ะ พริก สดแดงใส่ลงไปอีก อันนี้เพื่อเพิ่มความหอมให้กับ แกงส้มนะคะ เติมความนัวด้วยเกลือแกงครึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัวนิดหน่อยน้ำตาลใช้น้ำตาลมะพร้าวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เติมน้ำมะขามเปียกก็อยู่ ถ้าใช้ทัพพีก็ประมาณสามทัพพีค่ะ ถ้าใช้เป็นช้อนโต๊ะก็อยู่ประมาณเก้าช้อนโต๊ะ อันนี้อยู่ที่ความชอบเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็เติมเพิ่มไป ถ้าไม่ชอบมากก็ลดได้ค่ะ พอ น้ำแกงแต่ละอย่างละลายดีแล้วเราก็นำปลาย่างที่เราแยกส่วนเนื้อเอาไว้ใส่ลงไปค่ะ นำลงมาใส่แกง ฟองนี้จะขึ้นดีมากนะคะ ฟองมันเกิดขึ้นจากการต้มแล้วเดือดมันจะเกิดการแยกเอาส่วนที่เป็นไม่สะอาดออกมากลายเป็นฟองแล้วก็ตักออกนะคะ ถ้าเราไม่ตักออกส่วนนี้จะทำให้อาหารเราบูดเสียได้ง่ายค่ะ ต่อไปก็ตักชิมรสชาติดูก่อนค่ะ ถ้าความนัวได้แล้วเราก็ไม่ต้องไปเติมอะไร ให้บ้านยูทีต้องเติมค่ะ เพราะว่าเกลือที่ใส่ลงไปแค่ครึ่งช้อนโต๊ะกับปริมาณน้ำแกงยังไม่พอดี ใส่น้ำปลาลงไปประมาณ สามถึงห้า ช้อนโต๊ะ อยู่ที่เพื่อนๆชอบด้วยนะคะ การปรุงรสมันบอกไม่ได้ว่าจะใส่เท่านี้เรามาเป๊ะเหมือนกันเลย เพราะว่าการทำเพื่อนๆใช้ไฟแรงบางทีก็น้ำมันก็จะงวดไปเยอะมันก็อาจจะเค็มง่ายด้วย เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปอีกนิดเพื่อให้มันเหมาะสมกับสัดส่วนของผักค่ะ พอได้แล้วก็เติมใบมะกรูดเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมค่ะ วันนี้เป็นการทำแกงส้มที่สมบูรณ์ที่สุดของแม่บ้านยูทีนะคะ มีกระชายมีใบมะกรูดใส่ด้วยทุกครั้ง บางทีก็มีบ้างไม่มีบ้าง เสร็จแล้ว ได้แล้วรสชาติ ผัก เราใส่ลงไปตอนท้ายได้ค่ะ รสชาติเราเติมให้ได้ความอร่อยแล้วค่อยใส่ผักผักไม่ทำให้รสเปลี่ยนนะคะ การแกงแบบนี้เป็นสมุนไพรไล่หวัดที่ดีมาก พ่อแม่ชอบแกงให้ทานค่ะ เป็นผักที่เราปลูกเองหาง่ายด้วยค่ะ จากผักพื้นบ้าน แกงส้มผักกาดเขียวรสชาติจะ เปรี้ยวๆแล้วก็มีความขมนิดๆปลาแรมๆแต่อร่อยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบการทานแกงส้มก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่บ้านโยกทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ